ใครเคยประสบปัญหา
เตรียมไฟล์ข้อมูลงานมา แต่ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A
จะ present งานขึ้นจอใหญ่ก็ทำไม่ได้ เพราะไม่มีช่องเสียบ HDMI
หรือจะเอารูปจาก SD card มาลงเพื่อทำงานก็ไม่ได้อีกอะ
ไม่ต้องกังวล เพราะเรามียอดตัวช่วยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน จะมหัศจรรย์และสุดยอดขนาดไหน ไปดูกันเลย สินค้าที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันก็คือ Belkin Hub Multiport Connect Hub USB-C eleven in one Multiport Dock with Power Pass Through one hundred watts
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Hub Multiport นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Dongle หรือว่า Docking นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์นะคะกับพอร์ต Type C นะคะ และให้ช่องพอร์ตมาถึง สิบเอ็ด ช่องเลยทีเดียวค่ะ ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อเพื่อแสดงผลหน้าจอได้สูงสุดถึง สาม จอเลยทีเดียว
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละช่องที่เขาให้มาเนี่ยสามารถเสียบอะไรได้บ้างนะคะ เริ่มจากกลุ่มแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ present งาน หรือว่าต้องการเชื่อมข้อมูลไปสู่จอทีวีนะคะ จอใหญ่หรือแม้กระทั่งจอโปรเจคเตอร์เนี่ยเราก็จะมี สาม ช่องนี้รองรับเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่จอรุ่นเก่าๆนะคะ ที่ต้องเชื่อมด้วย วี จี เอ ซึ่งรองรับความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ ไปจนถึงจอรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่ต้องใช้ DisplayPort หนึ่งจุดสอง โดยมี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ หรือแม้กระทั่ง HDMI ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ ที่รองรับความละเอียดถึง โฟร์ เค เลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ คือเขาสามารถเชื่อมต่อหน้าจอพร้อมกันเนี่ยได้ถึง สาม จอเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับ Windows นะคะ เขาจะแสดงจอภาพได้อย่างอิสระนะคะ ทั้ง สาม จอเลยค่ะ ถ้ารวมจอหลักด้วยแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็น สี่ จอนะคะ และสำหรับ Mac โอ เอส นะคะ จะแสดงผลเป็นจอเสมือนจอหลักทั้ง สาม จอเลยค่ะ
และสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลผ่าน SD card นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีช่องเสียบการ์ดให้ถึง สอง ช่องเลยค่ะ เป็น เอส ดี สามจุดศูนย์ Card Reader นะคะ และ Micro เอส ดี สามจุดศูนย์ Card Reader ค่ะ ก็คือเราสามารถนำการ์ดจากตัวกล้องนะคะ มาเสียบแล้วก็ดึงข้อมูลออกไปได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ
และเมื่อพูดถึงการโอนถ่ายข้อมูลแล้วเนี่ย เขายังให้ช่องสำหรับการโอนถ่ายข้อมูล การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ device ต่างๆ และการชาร์จมาถึง สี่ ช่องด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น USB-A สองจุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ช่อง USB-A สามจุดศูนย์ จำนวน สอง ช่อง หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการเสียบ USB-C Type แต่ว่ากลัวไม่พอใช่ไหมคะ เขาก็ให้มาอีก หนึ่ง ช่องด้วยกันค่ะ ซึ่งช่องนี้นะคะ ยังสามารถรองรับการโอนถ่ายข้อมูลถึง ห้า กิกะไบต์เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะ ยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วพอร์ต Type C ที่เขาให้มาเนี่ย ประสิทธิภาพในการชาร์จมันเทียบเท่ากับพอร์ตที่เขาให้มากับตัวเครื่องเลยหรือเปล่าคะ
ในเรื่องการชาร์จไฟนะคะ ช่องพอร์ต Type C เนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี PD หรือ Power Delivery ซึ่งสามารถจ่ายกำลังไฟได้เต็มกำลังไฟที่อุปกรณ์นั้นๆรองรับเลยค่ะ โดยจะสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับช่องอื่นๆนะคะ ก็จะมีช่อง สามจุดห้า มิล ที่เหมาะสำหรับการเชื่อมต่อหูฟังและก็สามารถใช้ไมค์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีช่องแลนที่มาในรูปแบบ Gigabit LAN นะคะสำหรับใครที่ต้องการเน็ตที่เร็วและแรงเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ
โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ พอฟังฟังก์ชันทั้งหมดแล้วถือว่าใครซื้อตัวนี้คือคุ้มแน่นอนเลยค่ะ แถมดีไซน์นะคะยังดูเรียบง่ายนะคะ ไม่ว่าจะพกไปทำงานหรือประชุมเนี่ย มีตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือครบจบแน่นอนค่ะ
อ่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อกับทางเราเนี่ยยังมีรับประกันให้ถึง สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังรองรับ Mac เอ็ม วัน และ iPad Pro อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังมองหาฮับนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อได้หลาย ๆ ช่องแล้วเนี่ย เจ้า Belkin Hub Multiport ตัวเนี้ยก็คือเหมาะและตอบโจทย์มาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับสาวก ไอ ที นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีไอเทมเด็ดๆอะไรมาแนะนำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ